ครับ ลุยกันต่อ อุ๊ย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  ไอ้กางเกงขาวมันดักผมนี่หว่า ไอ้นี่แม่งเหลี่ยมเตอะเลย เฮ้ยอย่ายิงกันดิโอ้โหอุตส่าห์มาช่วย ไอ้เวรเนี่ยมันรู้ดีนะ ไอ้นี่มันรู้ดีเกินไปวะทุกคน เองจะรู้ดีกับข้าไม่ได้นะ <laughs> ข้อหากวนตีนนะฮะ เอาไปหนึ่งท่าเลยนะครับ จริง มันรู้นะ ถ้ามันยิงผมมันจะโดนหัว skill ไม่โดนนะครับ เสียดาย เฮ้ยกอซ่าว่ะทุกคน ไม่ได้เล่นนานมาก <laughs> ขำอะไรวะน่ะ เก็บไอวอลก่อน ดรีมบูราชาไอวอล เล่นกอซ่าดีกว่านะครับ ทำไงถึงจะเก็บไอวอลได้อีกวะทุกคน ไม่ได้ซ้ำศพนะ เคลียร์กระสุนเก็บไอวอล เขาหาว่าซ้ำอีกนะครับผม อ้าว ไอวอลมันช่างเยอะเหลือเกิน ต้องเอาพาโลมามาขนแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ ทำไรวะไอ้หนุ่ม อุ้ย หัวเป็นหัวว่ะ ตาย โอ๊ย ใครลาดวะ แม่งเอ้ย มาดิ มาดิ ลาต่อ ลาต่อ ลาดเก่งนะเราอ่ะ <laughs> ช้ำเลย มีเจาะองเจาะไอวอลด้วยนะน่ะ ช้ำ แต่ผมแบบชิลกว่าไง จริง ให้เจาะด้วย ว้าว โกดังไอวอลใครฆ่าผมได้แม่งรวยไอวอลชิบหาย จะยืนพันยาแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> ยืนพันยาหน้าผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทุกคนจริง ตายนะครับบอกเลย ราชาไอวอลใช่ ราชาไอวอลนะครับ ทุกคน เตอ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 ใครมาใหม่ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน มาดิ ใครเร็วกว่ากันอ่ะ มาดิครับ วันนี้ผมมาเร็วด้วยนะ นิ้วเร็วนะวันนี้บอกเลย ใครจะดักคิดดีๆนะครับทุกคน <laughs> ยิงใคร สองนัดรู้เรื่อง มีแต่คนแอบอะทุกคน เฮ้ย ไอ้เห็นนะ สวย ปักธงให้แม่สาวน้อยหน่อยนะครับ จริง <coughs> ที่หนึ่งต้องมาแล้วจัดไปครับผม ใครยังไม่ได้ติดตามนะครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะทุกคน ขอบคุณนะครับ ปักธงให้สาวหน่อย มีส่วนเลยนะน่ะ <laughs> นัดเดียวตายเลยเกิน โคตรแรงครับทุกคน ก็มาดิครับ วันนี้มาตึงนะฮะ บอกไว้ก่อน ช่ำเลยนะครับผม โคตรเวอร์ วันนี้เล่นเวอร์จริง <laughs> วันนี้มาเวอร์จัดเลยอะทุกคน สภาพเลยนะ <laughs> ที่พูดมันมาแบบมาตึงนะฮะ จริง 13 คิวเลยเหรอ เกิน ไอ้บอลมีตั้งเยอะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ <laughs> ใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคน ที่ 1 3 ตาติด